บรรยากาศตอนเช้าๆครับ มาเบิ่งนกเข้าหมากไม้ ตอนนี้เป็นเวลาตี 5ครับผม แต่ว่ามันแจ้งแล้วตี 5 ครึ่ง เฮามาก่อนนกเนาะ มาแต่ตะเว็นบ่ทันขึ้นเลยครับมื้อนี้ มาแต่ก่อนมันเลย แล้วต้นนี่ล่ะจักแม่นหมากอิหยัง สีเหลืองๆ บรรยากาศยามแต่เช้าครับ นกหนู เสียงนกเสียงหยังฮ้องเนาะ บรรยากาศในซุ้มครับผม เสียงเรไรจักจั่นก็เริ่มสิมิดไป เหลือแต่เสียงนกเข้ามาแทนครับ ยามแต่เช้า บรรยากาศในซุ้มเฮา ฝากต้อนครับ พี่น้องทางกรุงเทพฯ กรุงไทย ผู้บ่ได้มาบ้าน ยากันยุงก็ดับ จูดบ่ได้ครับ ยามฝนนี่ปะยากันยุงบ่ได้ บ่จูดบ่ได้เลยเด้นี่ จักสิหมานบ่หมานดอกพี่น้องเอ้ย มาแต่เดิกมื้อนี้ ข้าวก็บ่ทันกิน ตื่นแต่ตี 4 ขี่รถมาเทื่อสิฮอดหม่องเนาะ ตื่นแต่เดิกๆ ว่าสิมาเบิ่งมันคักๆนี่ล่ะมื้อนี้ เบิ่งแต่เช้าดู สิมีตัวหยังเข้าแหน่ ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ หนุ่มบ้านป่าก็คือสิเอาให้เบิ่งตอนยิงตอนหยังบ่ได้ดอกครับ เอา อันนี้ก็มาถ่ายเอาคอนเทนต์ซื่อๆดอกครับ บ่ได้มายิงอีหลีดอก คันแม่นอันนั้นเบิ่งก็ได้ มาสร้างคอนเทนต์ซื่อๆเนาะครับเนาะ ส่ำนี่ล่ะพี่น้อง บ่ได้มายิงดอก มื้อนี้มาทำท่าซื่อๆ มาทำท่าซื่อๆดอก ถ่ายก็ถ่ายนี่ล่ะ อยู่ป่าหลังบ้านเฮานี่ล่ะ แถวหลังเฮือนหนุ่มบ้านป่านี่ล่ะครับ ถ่ายอยู่หลังนี่ล่ะ ป่าอยู่หลังเฮือนหนุ่มบ้านป่านี่ล่ะ หม่องเคยใส่ตุ้มกุ้งนี่ล่ะ เลาะห้วยเลาะนี่ล่ะ ครับผม ส่ำนี่ล่ะครับ เบิ่งมันจักคราวก่อน